สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้คลิปนี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ ก็เป็นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีพิจิกนะ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเอง ก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือ คนราศีพิจิกก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เบื้องต้นเช่นกันนะครับ เอาละก่อนที่จะไปเข้าสู่คำพยากรณ์เข้าเนื้อหานะ กระผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งด้วยนะครับ และสำหรับชาวพิจิกในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ ดาวการเงินจะยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ ก็อยู่ร่วมกันกับดาววาสนาแล้วก็ยังได้เป็นคู่สมพลกันอีกด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะ ดาวการงานก็ยังคงเป็นเล็งลัคนาจุดเกิด อีกทั้งดาวราพะโชคลาภก็จะย้ายออกจากเจ้าเรือนอริ แล้วก็ ดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระราหูนะครับ ย้ายออกจาก ทุสถานภพเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ดังนั้นมิถุนายนจึงจะถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของชาวพิจิกเลยนะครับ ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ จะมีโอกาสใหม่ๆผ่านเข้ามาให้ได้ไขว่ได้คว้า ภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆตัวเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะคอนโทรล สามารถที่จะควบคุมได้ถึงแม้ว่าความรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆด้านเนี่ยมันจะยังไม่เบาลงเลยก็ตาม นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นเลยก็คือคนที่คอยช่วยเหลือคุณนะก็มีอยู่ ผู้ที่คอยลำบากตากตรำอยู่เคียงข้างคุณนะมันก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในบ้านเป็นคนในครอบครัวนะครับ ก็อาจจะเป็นภรรยาหรือว่าคุณสามีที่รักก็อาจจะเป็นไปได้นะ ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาววาสนานะครับ เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวพิจิก ก็เป็นดาวที่แสดงถึงความกล้าหาญความขยันขันแข็งนะช่วงประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยดาวพระอังคารดวงนี้จะยังคงสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็อยู่ร่วมกันกับคู่สมพลก็คือดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวปุตตะด้วย ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสท่านก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ดังนั้นเดือนนี้ชาวพิจิกจึงจะโดดเด่นในเรื่องของงานและก็เรื่องของเงินเป็นพิเศษเลยนะครับ ชาวพิจิกก็จะมีความขยันขันแข็งมากขึ้นนะ อยากที่จะมั่ง อยากที่จะมี อยากที่จะมีรายได้เยอะขึ้นนะ อยากที่จะหาโอกาสใหม่ๆ หาช่องทางดีๆเพิ่มเติมเข้ามา และด้วยทั้งคุณสมบัตินะครับ การเป็นคู่สมพลของดาวการเงินแล้วก็ดาววาสนานั้น ในดาวการเงินเองก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย ผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ จะหยิบจะจับอะไรมันก็จะสำเร็จนะ จะลงทุนอะไรมันก็จะก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้ได้ง่ายนะ ชาวพิจิกก็จะมีไอเดียมีความคิดแปลกใหม่นะครับ ในการทำงานทำธุรกิจหรือว่ามีการพลิกแพลงนะครับ ที่จะคิดที่จะวิเคราะห์ แล้วก็มีความละเอียดละออมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะเห็นถึงผลดีผลเสียของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เผลอๆอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่มีอนาคตก็อาจจะปล่อยไปหรือว่าเปลี่ยนใหม่ในเดือนนี้ก็ได้ด้วยนะ และชาวพิจิกเองในเดือนนี้ก็จะมีความกระตือรือร้นความกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ อยากที่จะขยับขยายอยากที่ที่จะพัฒนาปรับปรุงในหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสแปลกใหม่ในการหาเงินเข้ามาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าบางช่องทางตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่ค่อยถนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่นะครับ แต่ก็พอที่จะมองเห็นอนาคตได้อยู่ และหากคุณสู้แล้วก็ลงมือนะครับ สิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละ หรือแม้แต่จ็อบเสริมงานอิสระอะไรเองก็ตามแต่ที่คุณหยิบที่คุณจับขึ้นมาทำนะครับ ก็อาจจะเติบโตกลายเป็นงานหลักได้ในวันข้างหน้านะครับ ประกอบกับพระพุธนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวราพะโชคลาภนะ ท่านก็จะยกย้ายออกจากดาวคู่ศัตรูอย่างพระราหู แล้วก็ออกจากเรือนเสีย หรือว่าเรือนอริเรือนอุปสรรคปัญหานะครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว การงานภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะยังเยอะอยู่ก็ตามแต่งานเองก็ยังคงมากอยู่ แต่มันก็จะไม่เหนือไปกว่าความสามารถของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะเคลียร์ สามารถที่จะจัดการได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในด้านของการงานนั้นนะครับ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะ อาจจะได้ติดต่อได้ดีลงานกับคนที่มีชื่อมีเสียงนะครับ หรือว่าคนมีสีได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหน่วยงานราชการนะครับ การงานนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะได้รับผิดชอบในส่วนใหม่ๆ หรือว่า ได้ขยายบทบาทในที่ทำงานนะครับมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้กลุ่มอำนาจมากขึ้นนะครับ มีลูกน้องมีบริวารใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะครับ หรือว่ามีลูกน้องมีบริวารใหม่ๆเข้ามาอยู่ในการปกครองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานทางไกลนะครับ หรือว่าเป็นพวกงานต่างประเทศก็แล้วแต่ และยังรวมไปถึง งานด้านการออนไลน์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปจับเข้าไปทำมากขึ้นด้วยนะครับ ในช่วงจังหวะณตรงนี้ และนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับไปจับงานเก่าๆนะครับ หรือว่าได้เข้าไปหยิบยกเอาโปรเจกต์เอาธุรกิจเดิมๆนั้นมาทำใหม่มา modify ใหม่ บางทีคุณอาจจะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ อาจจะมองว่ามันก็ยังคงมีอนาคตอยู่สามารถไปได้อยู่นะครับ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเฉิดฉายกันอีกครั้ง ก็มีโอกาสที่จะได้หยิบจับขึ้นมาปัดฝุ่นกันใหม่อีกครั้งนะครับ มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองกับคนในบ้านมากขึ้นนะ ช่วงนี้แล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของอสังหานะครับ เรื่องของบ้านเรื่องของ ที่ดินที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ รวมไปถึงรถราก็ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายการโอน หรือว่าการจดจำนองอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยรวมไปถึงการต่อเติมการขยับขยายสิ่งปลูกสร้างต่างๆด้วยนะครับ ก็มีรวมอยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าถ้ามองภาพโดยรวมนะครับ ในเรื่องของงานก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ มีโอกาสมากมายผ่านเข้ามาให้ได้ไขว่ได้คว้าอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวของเจ้าชะตาเนี่ยจะไขว่คว้าเอาไว้ได้แค่ไหนนะ การที่ดาวการงานนั้นท่านมาเล็งกับลัคนาจุดเกิดเนี่ย โอกาสมันจะมีเข้ามานะครับ ถ้าคุณรับคุณก็ได้นะ ถ้าคุณปล่อยผ่านไปมันก็จะผ่านไป ยิ่งด้วยแล้วนะครับ ดาววาสนาช่วงปลายเดือนท่านก็จะโคจรไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริ ต้องทำถึงจะได้นะครับ แต่พอได้มาก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่ากับ ความเหนื่อยยากลำบากแน่นอนครับ มิถุนายนนั้นการงานจะยังคงเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ใจคุณก็สู้ไม่ถอย อีกทั้งอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างก็ยังคงอยู่ในสโคปที่เจ้าชะตานั้นสามารถจัดการดูแลได้อยู่ ทั้งตัวสู้ทั้งใจสู้แล้วไหนจะมีผู้ช่วยผู้สนับสนุนอีกนะครับ ก็รับรองว่าการงานจะมีความราบรื่นก้าวหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับ ต่างจากช่วงเดือนที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนนะที่อาจจะต้องได้ใช้ความพยายามได้ใช้ความคิดจนเกิดความเครียดมากพอสมควรนะครับ แต่มันก็มีจุดหนึ่งเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะบอกให้ชาวพิจิกได้รับฟังเอาไว้เพื่อพิจารณานะครับ คือเดือนนี้พิจิกจะมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษนะ บางทีคุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของผลงานมากซะจนเกินไปนะครับ เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเอาแต่ความคิดของตัวเองนั้นเป็นใหญ่เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ จุดนี้ผมไม่ได้ไปโฟกัส แต่สิ่งที่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นก็คือ เอาละ ถ้าคุณทำงานคนเดียวก็คงจะไม่ส่งผลอะไรไม่มีอะไรมากมาย แต่หากมีบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าต้องทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะ หรือตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวเองจะไปเบียดเบียน ไปก้าวก่ายหน้าที่ของบริวารหน้าที่ของคนอื่น โดยที่ตัวเองนั้นไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ไอ้การขยันและก็ความมุ่งมั่นเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าหากคุณจะทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะ ถ้ามันมีความรู้สึกไม่พอใจหรือว่าขัดใจอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมานะครับ ความร่วมมือในการ มุ่งมั่นของต่างฝ่ายหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลงอย่างแน่นอนนะ แทนที่งานกลุ่มงานทีมต่างฝ่ายจะต่างต้องช่วยกัน มันจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งผ่อนแรงลง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะหนักอยู่ข้างเดียวนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะ ยิ่งพยายามจะพูดยิ่งพยายามจะแก้ไข มันก็ยิ่งพยายามเป็นการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ ดังนั้นต้องพยายามรักษาน้ำใจอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นมิถุนายนก็ให้ระมัดระวังประเด็นจุกจิกกับบริวารหรือว่าผู้ร่วมงานสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงประมาณวันที่สิบเก้าช่วงนี้นะครับ การงานยังคงจัดการได้ดีอยู่นะ แต่ก็มักจะมีปัญหาภายในเกิดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเลยวันที่สิบเก้าไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายเบาลงนะ บริวารจะหันกลับมาสนับสนุนหรือไม่ก็ได้บริวารใหม่เข้ามาช่วยเหลืองานไปเลยนะครับกับผู้ที่ทำงานภายใต้การบังคับบัญชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เช่นกันนะ อาจจะมีการจุกจิกกับหัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วงดังกล่าว ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าดาวการเงินนั้นเป็นเกษตราธิบดี การเงินจะยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ แต่ว่ารายจ่ายเองก็ยังคงแพลนเงินใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาทั้งเดือนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไปกับการลงทุน เป็นการใช้ไปกับการขยับขยายธุรกิจการค้า การใช้ไปกับเรื่องของรถเรื่องของ อ่า บ้านช่องห้องหอที่อยู่ที่อาศัยไม่ว่าจะเป็นการซื้อใหม่ หรือว่าการซ่อมแซมการตรวจเช็คการเปลี่ยนอะไร โมดิฟายใหม่ หรือไม่ก็ อ่า อาจจะใช้ไปกับโครงสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อการลงทุนการต่อเติมขึ้นมานะครับ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเพื่อการทำบุญหรือว่าการบริจาคพวกนี้ก็มีด้วยนะครับและนอกจากนี้รายจ่ายในครอบครัวรายจ่ายในครัวเรือนก็มีเข้ามามากขึ้นนะในช่วงเดือนนี้ แต่ก็เอาละฟังมากก็รมแทบจับ <laughs> รายจ่ายมันเยอะจังเลยโดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้านะครับ เกณฑ์เกิดรายจ่ายช่วงนี้ควบคุมไม่ได้เลย หรือบางทีมันก็อาจจะเกิดรายจ่ายฉุกเฉิน เกิดประเด็นทางการเงินขึ้นมาแบบเร่งด่วนนะครับ เข้ามาแบบไม่ได้ทาง ตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วรายจ่ายพวกนี้มันก็เป็นรายจ่ายไฟบังคับด้วยนะครับ แต่ผมก็มองว่าด้วยอิทธิพลของดาวการเงินนั้นท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ผมก็เชื่อว่ารายรับที่คุณหาได้นะ มันก็น่าจะครอบคลุมกับรายจ่ายทั้งหมด ได้ไม่มากก็น้อยก็ตาม หรือหาก มันมีรายจ่ายก้อนโตจริงๆเนี่ย ผมก็เชื่อว่า คุณนั้นจะสามารถหมุนสามารถที่จะผ่อนจ่ายผ่อนชำระได้จนเสร็จสิ้นนะครับ ช่วงต้นๆเดือนนะครับ ประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่หกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะยังคง ยากอยู่นะครับ โดยเฉพาะวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยช่วงนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเลย จะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังมากๆนะครับ พอขยับเข้ามาวันที่เจ็ดถึงสิบสี่ช่วงนี้การงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมานะครับ มีโอกาสที่จะได้งานสำคัญสำคัญแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับ แต่ระมัดระวังสิบกับสิบเอ็ดไว้สักนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของการเงินการทองแล้วก็ผลประโยชน์นะครับ พอขยับเข้ามา สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ ช่วงนี้การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ การเงินจะเริ่มขยับดีขึ้น ปัญหาทางการเงินปัญหาทางความขัดแย้งต่างๆ จะมีการเบาลงนะครับ หรือว่าจะได้รับการแก้ไข ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ มีโอกาสได้บริวารใหม่ๆ หรือว่า บริวารจะนำโชคลาภนำชื่อเสียงเข้ามาให้เจ้าชะตานะครับ บริวารจะนำผลงานดีๆเข้ามาสู่เจ้าชะตา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ให้ระมัดระวังปัญหาสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ หากมีงานเข้ามาช่วงนี้จะเป็นงานยากนะ พยายามตั้งรับให้ดีก็แล้วกัน พอ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องของการงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ระมัดระวังสุขภาพ ระมัดระวังการเดินทาง แล้วก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายการลงทุนผิดประเภทพวกนี้ก็มีรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นนะครับ ช่วงนี้นะ พิจิกทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ต่างก็ล้วนแล้วจะมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ ดาววาสนาอยู่ในเรือนปุตตะมีเสน่ห์ทั้งเรื่องของการติดต่อการเจรจาการทำงานแล้วก็เรื่องเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะครับ คนโสดนั้นมีโอกาสที่ได้เจอรักในระหว่างการทำงานนะครับ มีโอกาสที่ได้เจอคนที่มีอำนาจมีชื่อเสียงมีบารมีมีตำแหน่งเข้ามาชอบเข้ามาตีสนิทนะครับ ส่วนพิจิกผู้ชายก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไป เป็นไม้ดามใจให้กับใครบางคนนะครับ ที่เขาเพิ่งจะมีประเด็นทางความรักมานะหนึ่งถึงสิบเก้า ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ถ้ามีความสัมพันธ์เข้ามาก็ขอให้คบหาดูใจกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตกลงปรงใจกันไป เพราะว่าโอกาสจะเจอรักลวงนะครับ หรือว่าความสัมพันธ์ลับๆที่มัน ไม่ยั่งยืนมันก็มีอยู่ แต่ถ้าเลย ยี่สิบ ไปแล้ว คุณจะมีมุมมองทางความรักที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะมองเห็นได้ตามความเป็นจริง ดังนั้นความรักทั้งคนโสดแล้วก็คนไม่โสดนะครับ จะเริ่มดีจริงๆ จะเริ่มที่จะ พึ่งพาอาศัยได้จริงๆเนี่ย ก็ต้องวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปแล้วนะครับ ส่วนคนมีคู่นะ หนึ่งถึงสิบ สิบเก้า เนี่ยจะจุกจิกหน่อยนะครับ พูดด้วยกันยากเอาใจลำบาก แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ ถึงแม้ปากจะร้ายแต่ใจก็รักนะเออ <laughs> นะ ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันกับชาวพิจิกทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะ มิถุนายนก็ขอให้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะครับ และผมก็บอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะก่อเกิดในเรื่องของความมั่นคง ก่อเกิดในเรื่องของอนาคตที่ดี ก่อเกิดในเรื่องของ การเจริญเติบโตในวันข้างหน้านะ แล้วก็อีกหลายๆเดือนถัดจากนี้ไป จะมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นมาจากเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้สู้ขอให้ตั้งใจนะครับ ขอให้อดทนแล้วก็ไขว่ก็คว้าโอกาสเอาไว้ อย่าได้งอมืองอเท้านะครับ แล้วก็มิตรภาพรอบกายเป็นสิ่งที่สำคัญต้องรักษาเอาไว้นะครับ จะมีประโยชน์อะไรหากเราสมหวังในขณะที่อีกคนนั้นเกิดความทุกข์นะครับ สร้างเวรต่อกรรมไม่สิ้นไม่สุด ให้อภัยนะครับ มีเมตตาแล้วก็ทำบุญทำทานต่อไปนะครับ แล้วสิ่งดีๆเทวดาฟ้าดินจะให้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขสบายนะครับ แล้วก็มีช่องทางอีกมากมายเลยที่จะไปต่อฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ